สวัสดีครับ สวัสดีตอนค่ำๆครับผม วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตของเล่นใหม่นะครับ ที่ผมติดตั้งไป วันนี้เราก็อยู่กับสายแทงแรงดันสูงนะครับผม วันนี้น้ำท่าไม่อาบรับหัวยุ่งเหยิงหมดสงสัยเหาจะกัด <laughs> อ่ะวันนี้เรามาดูของเล่นใหม่กันนะครับ ที่ผมทำติดตั้งไปเมื่อเย็นนี้แหละ หลักฐานก็คือปูนนะครับ ปูนตาเสือ อันนี้ไม่รู้จะโดนเสือกินหรือเปล่านะครับ ที่ติดตั้งไปนะครับ ก็เป็นพัดลมนะครับ พัดลมดูดอากาศ อ่าของฮาตารินะครับผม ประหยัดไฟเบอร์ห้า แต่อันนี้เราไม่ได้สนใจแล้ว เพราะว่าเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการเปิดพัดลมนะครับผม อ่า มาดูที่ปูนนะครับ ปูนยังสีดำนะครับ เพราะว่าติดตั้งไปเมื่อเย็น ผมก็โบกปูนผมเองแหละ ไปหาลักปูนข้างบ้านมาทำนะครับผม <laughs> อันนี้เรามาดูนะครับ สายที่ผม อ่า นี่นี่นี่ สายพัดลมที่มากับคู่ตัวก็คือมันเข้าปลั๊กไม่ได้ ผมก็ตัดเลย ตัดแล้วก็เอาเทปพันสายไฟ พันไว้ แต่คิดว่ามดแดงคงไม่น่ากัดเหมือนหูตะกั่วหม้อนะครับ ที่มัน ที่เขามาเปลี่ยนหม้อให้นั่นแหละอ่าเดี๋ยวไปแซะเขาอีก อ่า มาดูนะครับ ตัวที่ผมจะใช้ก็เป็นตัวที่ตัวนี้จะ เรียกอะไรรับรับจาก Wi-Fi ตั้งค่าในการเปิดปิดแบบอัตโนมัติได้ ในกรณีที่เราอยู่นอกบ้าน เพราะว่าผมจะต้องปิดประตูไว้เพื่อว่ากันใครมายุ่งกับระบบของผม คราวนี้ผมเวลาผมอยู่นอกบ้านอ่ะ ผมจะใช้แอปในการปิดเปิดอัตโนมัตินะครับผม สามารถกดรีโมทเปิดปิดได้เวลาที่อยู่ข้างนอกนะครับผม ตัวนี้ ผมก็เข้าสายใหม่เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม วันนี้วันที่หนึ่งผมยังไม่ได้ไปรีเซ็ตนะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาติดแต่ผมยังไม่ได้ทำการรีวิวในการจ่ายโหลดว่าโหลดหนักได้แค่ไหนนะครับ ที่ผมบอกว่าจะจ่ายโหลดแอร์สี่ตัวยังไม่ได้ทำนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการรีเซ็ตตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่สี่อ่า สี่สิบเอ็ด หน่วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาติดตั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู แอปกันนะครับ เพราะว่ามันเปิดปิดแบบไหนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแอปกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มาทำงานแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ยืมโทรศัพท์แม่บ้านมานะครับ เพราะว่าผมถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้แอปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แอปตัวนี้ที่ใช้นะครับ ก็ผมก็ซื้อมาจาก Lazada นั่นแหละ แอปเปิดพัดลมแบบเราอยู่ข้างนอก เราจะเปิดพัดลมนะครับผม ก็เปิดสวิตช์
นี่
อ่า
ก็กด
เรียบร้อยครับ
ปิดก็กดนี่
อ่ะ ลองปิดที่ไหน
อ่ะ
อ่ะจิ๊บอ่ะหือ
เอาเปิด
อ่ะเปิด
อ่ะปิด
อ่ะปิด <laughs> อ่าวิธีการเปิดแบบเราอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ ปิดประตูไว้ เพราะว่าไม่อยากให้เครื่องอินเวอร์เตอร์ทำงานแบบร้อนๆนะครับ ก็เปิดพัดลมระบาย วิธีการก็ไม่ยาก อ่ะจึ๊บอ่าฮะ อ่ะจับ <laughs> ก็ของเล่นใหม่นะครับ ผมยังอาจจะเป็นมือใหม่ไง ยังไม่ยังไม่ค่อยคล่อง อ่ะเปิด สมมติผมอยู่ข้างนอกผมก็เปิดอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ก็พัดลมมาใช้เอ่อตัวผัดอ่าตัดผ่าน ไวไฟ อืมลิ้นพันกัน อ่าปิด อ่าของเล่นใหม่นะครับผม
ไม่มีอะไรเลยก็นั่งจิ้มเลย
แจ๋ว <laughs>